สวัสดีนักเรียนค่ะ มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูเขมิกาเจริญรุ่งกิจรัตน์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือเรื่องร่างกายของเรา จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ บรรยายลักษณะและบอกชื่อส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกและภายในร่างกายได้นะคะ 2. จำแนกภาพอวัยวะภายในและอวัยวะภายนอกได้นะคะ 3. มีความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ มาตอบคำถามจากเกมกันนะคะ ข้อที่ 1 ส่วนต่างๆของร่างกายในเนื้อเพลงมีอะไรบ้างคะ หัว คาง หู หัวไหล่ จมูก แล้วก็ปาก ตา แขน ขา แล้วก็สะดือใช่ไหมคะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ งั้นเราไปที่ข้อ 2 นะคะ นักเรียนจับส่วนต่างๆของร่างกายได้ถูกต้องหรือไม่อย่างไร นักเรียนจับได้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องใช่ไหมคะ จับได้ยังไงเอ่ย อ๋อ จับตามที่เพลงบอกให้ทันใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 28 ค่ะ ในหนังสือนะคะ มาอ่านชื่อหน่วย ชื่อบท และแนวคิดสำคัญหน้า 28 นะคะ หน่วยที่ 2 ตัวเรา สัตว์ และพืชรอบตัวเรา อีกรอบหนึ่งนะคะ หน่วยที่ 2 ตัวเรา สัตว์ และพืชรอบตัวเรา ต่อไปเป็นชื่อบทนะคะ บทที่ 1 ร่างกายของเรา บทที่ 1 ร่างกายของเรา เรามาอ่านแนวคิดสำคัญค่ะ ร่างกายของเรา ร่างกายของเรา ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ที่มีลักษณะ ที่มีลักษณะ และหน้าที่แตกต่างกัน และหน้าที่แตกต่างกัน แต่อาจทำหน้าที่ร่วมกัน แต่อาจทำหน้าที่ร่วมกัน เราควรดูแลรักษาส่วนต่างๆ เราควรดูแลรักษาส่วนต่างๆ ของร่างกายอย่างถูกต้อง ของร่างกายอย่างถูกต้อง สะอาดและปลอดภัยอยู่เสมอ สะอาดและปลอดภัยอยู่เสมอ เพื่อให้ทำหน้าที่ต่อไปได้ เพื่อให้ทำหน้าที่ต่อไปได้ คราวนี้เรามาอ่านคำอวัยวะต่างๆนะคะ นักเรียนดูที่รูป อันนี้คือรูปอะไรคะ หูใช่ไหมลูก เขียนยังไงเอ่ย หูนะคะ สะกดตามนะคะ หออูหู หออูหู เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ รูปต่อไปคือ ตาใช่ไหมคะ เขียนยังไงเอ่ย ตออาตานะคะ ตออาตา รูปต่อไปดูสิ รูปอะไรคะ จมูกใช่ไหมคะ เขียนยังไงคะ จมูก จอมออูกอจมูก จอมออูกอจมูก เวลาอ่านเราอ่านอย่างนี้นะคะ จออะจะ หอมออูกอหมูก จะมูกค่ะ แต่เวลาเขียนเขียนแบบนี้นะคะ จอมออูกอจมูก เวลาอ่านเราอ่านว่าจะมูกค่ะ ภาพต่อไปคือ ปากใช่ไหมคะ เขียนยังไงเอ่ย ปออากอปากนะคะ ปออากอปากค่ะ ต่อไปรูปนี้คืออะไรเอ่ย เอาส่วนบนก่อน อันนี้คืออะไรคะ ตรงนี้ค่ะ มือใช่ไหมคะ เขียนยังไงเอ่ย มออือมือนะคะ มออือมือ และส่วนนี้ล่ะคะ ส่วนล่าง แขนใช่ไหมคะ สะกดแขนสิลูก ขอแอนอแขนนะคะ ขอแอนอแขน ไปที่ภาพต่อไปเลยค่ะ รูปนี้รูปอะไรคะ เนี่ย มาดูส่วนบนก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ขานะคะ ขออาขาค่ะและส่วนล่างนะลูก เท้าใช่ไหมคะ สะกดยังไงเอ่ย ทอเอาเท้าไม่โทเท้านะคะ เท้ารูปต่อไปค่ะนักเรียน รูปอะไรลูก สมองใช่ไหมคะเขียนยังไงเอ่ย สอมองอสมองนะคะ สมองอสมอง แล้วเวลาอ่านว่า สออะสะ หอมองอหมอง สมองนะคะ รูปต่อมาคืออะไรคะ หัวใจใช่ไหมคะเขียนว่า หออัวหัว จอไอใจ หัวใจค่ะ รูปอะไรอีก อันนี้อะไรเอ่ย ตับนะคะ ตับ สะกดคำว่าตับค่ะ ตออะบอตับนะคะ ตออะบอตับ ต่อไปค่ะลูก อันนี้อะไรคะ กระเพาะ นะคะ กระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ เขียนยังไงคะ กลออะกะ พออเพาะ ออาอา หออาลอหาร หออาลอหารนะคะ กระเพาะอาหารค่ะ ต่อไปอะไรคะ ตรงนี้ค่ะ ลำไส้นะคะ สะกดยังไงเอ่ย เขียนยังไง ลออำลำ สอไอใสไม่โทไส้นะคะ ลำไส้ค่ะ เรามาอธิบายจากภาพนะคะ จากภาพนักเรียนสามารถจำแนกอวัยวะในร่างกายได้อย่างไรคะ ค่ะ จำแนกเป็นอวัยวะภายในและอวัยวะภายนอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ข้อ2ต่อนะคะ อวัยวะภายนอกได้แก่อะไรบ้างคะนักเรียน ค่ะ มีหู ตา จมูก ปาก มือ แขน ขา และเท้านะคะ เราไปดูที่ข้อ3ต่อเนาะ อวัยวะภายในได้แก่อะไรบ้างคะ ได้แก่สมอง หัวใจ ปอด ตับ กระเพาะอาหาร ลำไส้นะคะ เก่งมากค่ะ มาดูต่อเนาะ เรามาสรุปอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในนะคะ นักเรียนจำได้ไหมอ่ะมาช่วยบอกคุณครูก่อน อวัยวะภายนอกมีอะไรบ้างคะ นี่คืออะไร หูนะคะมีอะไรอีกคะเมื่อกี้นี้ที่เราตอบคำถาม จมูกนะคะ ต่อไป ปากค่ะ ต่อไปค่ะ ตานะคะ และมีอะไรอีกลูก มือและแขนนะคะ แล้วก็สุดท้ายขาและเท้า อันนี้เป็นอวัยวะภายนอกนะคะ ไปดูต่อเนาะทำไมถึงเรียกว่าอวัยวะภายนอก อวัยวะภายนอกก็คืออวัยวะที่ตาเราสามารถมองเห็น เขาเรียกว่าอวัยวะภายนอกนะคะ ต่อไปอวัยวะภายในมีอะไรบ้างเอ่ย สมองนะคะ แล้วก็อะไรอีกลูก หัวใจค่ะ แล้วก็อะไรอีกนะคะ ปอดนะคะ ต่อไป ตับค่ะ ต่อไปอะไรอีกลูก กระเพาะอาหาร แล้วก็สุดท้ายคือ ลำไส้นะคะ อันนี้ก็คืออวัยวะภายใน อวัยวะภายในก็คืออวัยวะที่ ผิวหนังเราห่อหุ้มอยู่นะคะ แล้วเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนาะ เพราะว่า ผิวหนังห่อหุ้มอยู่ เขาเรียกว่าอวัยวะภายในนะคะ เมื่อเราสามารถจำแนกอวัยวะต่างๆได้แล้ว คราวนี้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 28 ไว้แล้วเนาะ เราไปดูซิ จากรูปหน้า 28 นะคะ ให้นักเรียนสังเกตรูปเด็กที่อยู่ในสนาม และในห้องเรียนจากรูปหน้าที่ 28 นะคะ คนไหนไม่มีหนังสือดูรูปไปกับครูก็ได้นะคะไปดูที่รูปเลยเนาะ เห็นไหมคะรูป ตามนี้เนาะนักเรียนสังเกตนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาอ่านเนื้อหากันก่อนเนาะ จากรูปเมื่ออยู่ที่โรงเรียน อ่านตามนะคะ จากรูปเมื่ออยู่ที่โรงเรียน ไม่ว่าจะเล่นกับเพื่อน ไม่ว่าจะเล่นกับเพื่อน หรือเรียนหนังสือ หรือเรียนหนังสือ เราใช้ส่วนใดของร่างกาย เราใช้ส่วนใดของร่างกาย ทำสิ่งต่างๆ ทำสิ่งต่างๆ เราจะได้มาเรียนรู้กันในบทนี้ เราจะได้มาเรียนรู้กันในบทนี้ นักเรียนดูจากรูปนะคะ มีที่สนามเด็กเล่นในห้องเรียนเนาะ เสร็จแล้วเราไปดูที่คำถามนะคะคุณครูมีคำถามให้นักเรียน ข้อที่1ค่ะ จากการอ่าน เมื่ออยู่โรงเรียนเราทำอะไรบ้างเอ่ย นักเรียนทำอะไรบ้างคะจากรูป เล่นกับเพื่อนเรียนหนังสือใช่ไหมคะ ข้อ2ค่ะ เด็กในรูปทำอะไรบ้างเอ่ยนักเรียน ทำอะไรบ้างคะ นั่งเล่นชิงช้าเล่นกระดานลื่นนะคะยืนมองเพื่อนเขียนหนังสือแล้วก็ยกมือใช่ไหมคะจากรูปเลยเนาะโอเค อันแล้วข้อต่อไปค่ะ ถ้าเราทำสิ่งต่างๆเหมือนในรูปเราจะใช้ส่วนใดของร่างกายทำสิ่งเหล่านั้นบ้างคะ อะไรบ้างเอ่ยลูก มือแขนขาตานะคะ หูก็มีเนาะโอเคเราใช้หูฟังเวลาเรียนใช่ไหมคะลูก ใช้ตาดู ขาเอาใช้เดินใช่ไหมคะ แขนและมือเอาไว้จับ มือเอาไว้จับเนาะ ต่อไปค่ะนักเรียนเมื่อเราอ่านเรื่องนี้เสร็จแล้ว จากเรื่องและที่คุณครูสอนแล้วทีนี้คุณครูมีงานแบบฝึกให้นักเรียนทำนะคะ แบบฝึกนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพตัวนักเรียนเองนะคะวาดภาพตัวนักเรียนเองค่ะ มาหนึ่งภาพและระบายสีให้สวยงามนะคะ ลงในสมุดวิทยาศาสตร์คุณครูให้10คะแนนเลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปส่งใน Google Classroom นะคะ คุณครูมีตัวอย่างอันนี้คือสมุดเนาะ นักเรียนทำไงเอ่ย เขียนวันนะคะ ต่อมาก็ทำอะไรเอ่ยเขียนว่าร่างกายของฉันนะคะแล้วนักเรียนก็ทำไมคะ วาดรูปนักเรียนไปเลยนะคะระบายสีให้สวยงามแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ด้วยนะคะอันนี้คืองานแบบฝึกหัดนะคะเขียนเสร็จแล้วนักเรียนทำยังไงต่อถ่ายรูปส่งใน Google Classroom นะคะส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูวาดไว้เนาะ แบบนี้นะคะให้สวยงามนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องร่างกายของเราแล้วเรารู้แล้วนะคะว่าร่างกายของเรามีอวัยวะภายในและอวัยวะภายนอกนะคะมีอะไรบ้างนักเรียนสามารถจำแนกได้ บอกได้นะคะในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สัปดาห์นี้พบกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ